จริงๆ เอฟ ซี เจเล้งเนี่ย ก็จะมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะ ค่อนข้างเยอะ ผู้ชายเป็นเด็กวัยรุ่นก็เยอะ เด็กที่จบใหม่ๆ ก็อยากจะรวย แม่อาจจะให้ดูบ้างตัวเองเปิดเจอแล้วดูบ้าง บางครั้งไม่ได้ตั้งใจจะดู แต่เจอพูดแล้วก็เออได้ความคิด เอาไปใช้หลักชีวิตได้ จะได้รู้จักทำมาหากินได้ ถามว่าปล่อยวางไหมเจ๊เล้งปล่อยวางไปเยอะแล้วนะคะ เพราะว่างานก็ทำตามขั้นตอนไปก็ให้เด็กทำบ้าง ตัวเองลงไปบ้าง แต่ชีวิตประจำวันเจ๊เล้งชอบเจอลูกค้า ชอบคุยกับลูกค้า ลูกค้าจะมาไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ใครทุกคนชอบคุยกับเจ๊เล้งนะ เราก็จะคุยกับทุกคนได้ทั่วหมด ใครๆก็ชอบ เจ๊เล้งจริงๆทำธุรกิจหลายอย่างพลิกแพลงได้ รายได้เยอะไม่เยอะค่ะ รายได้เจ๊เล้งวันหนึ่งเฉลี่ยนะคะ เท่าไหร่วะ เดี๋ยวคิดให้ดู ต่อวันนะคะ เฉลี่ยกันนะคะ สามร้อยหกสิบห้าวัน วันหนึ่งเจ๊เล้งมีรายได้ประมาณ ต่อวันเจ๊เล้งจะมีเงินรายได้วันละแปดแสนบาท มีทุกวัน ยืนยันเลยนะคะ เจ๊เล้งมีรายได้เนี่ยวันละแปดแสนทุกวัน เจ๊เล้งใช้เท่าไหร่เอง ใช้วันละพันเต็มที่ไม่ถึงหรอก อยู่บ้านไม่ถึงพัน นอกจากไปแลบแตะแตะแตะซื้อแม่ง เจ๊เล้งนี่ซื้อทุกอย่างนะคะ เวลาไปตลาดเนี่ย เห็นอีนี่แดกเก่งเจ๊เล้งมันแดกอะไรของมันนักหนา ไม่ได้กินก็ได้ขนาดนั้นหรอก แต่เวลาเจ๊ไปเนี่ย ความคาดหวังของแม่ค้าคือ แค่ให้เจ๊เล้งได้กินของเขา เขาก็ดีใจ บางคนให้ฟรีไม่เอาค่ะ ฟรีไม่รับค่ะ จ่ายตังค่ะ จ่ายตังนะคะ ไม่รับ คือแค่เจ๊เล้งได้กินของเขา เวลาซื้อเนี่ยไม่กินไม่ได้ด้วยนะ คนขายนั่งมอง กินของกูแล้วเป็นยังไง <laughs> เจ๊เล้งก็ต้องกิน แต่กินอย่างละคำสองคำไม่ได้กินเยอะ แต่กินอร่อยก็เฮ้ยอร่อยเว้ย ซื้ออีกให้ลูกน้องกิน ถ้าไม่อร่อยก็แค่รู้ เอามึงกินนี่ไป ก็ไม่ซื้อต่อไปว่าไม่อร่อยจำไว้นะ เฮ้ยนี่อร่อยนะมึงเอาสิ เอาสิ ไอ้กิติไปด้วยไอ้กิติอ้วนเลย กินสิ กินสิ อร่อยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็บอก อย่างวันเนี้ยไอ้ไอ้ลูกทอมมันเอาก๋วยจั๊บมาให้กิน โคตรอร่อยเลยเพื่อนมันซื้อมาให้มัน ไอ้วันซื้อมาให้มั้ง เขาซื้อมาจากประตูน้ำ ตรง เจ แอนด์ บี ร้านข้างบ้านเจ๊บัวซอยเข้าไป จะมีร้านก๋วยจั๊บเจ้าหนึ่ง อุ้ยอร่อยมากเลยนะ มากถึงมากที่สุด เครื่องเขาเนี่ยโคตรอร่อยเลย อร่อยทุกตัวในในเครื่องเขา ไอ้วันเขาซื้อมาให้ไอ้ซินกิน ซินก็มาให้เจเล้งถุงนึงอุ้ยซินก๋วยจั๊บซื้อที่ไหนก๋วยจั๊บเจ้านี้อร่อยจังเลย ซินบอกวันซื้อมาให้เจ๊ใจดีเขาให้มามั้งฮะซื้อมาให้ซิน แล้วก็โอ้โคตรอร่อยเลย เครื่องในเขานะทุกอันอร่อยหมดเลยไส้อร่อยตับอร่อยคือทุกอย่างเขาลวกพอดีกินที่ร้านน่าจะต้องยิ่งอร่อย กินที่ร้านยิ่งนะเพราะเขาเปิดร้านสิบเอ็ดโมงบ่ายโมงหมดนะ กูต้องไปตั้งหน้าตั้งตารอกิน <laughs> อยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงข้ามพันทิพย์ในซอย นะคะตรงพันทิพย์อร่อยจริงน้ำเนิ้มอร่อยแล้วเขาให้พริกมาอาจจะเป็นคนเทแม่งตามที่ให้มาเลยกับน้ำตาลพริกมีพริกซีฟู้ดกับพริก พริกหั่นมั้งกับน้ำจิ้มคล้ายๆเขียวๆ เป็นไงไม่รู้ไม่ใช่ซีฟู้ดหรอกเป็นน้ำตำน้ำพริกพริกตำกับพริกหั่นนี่ก็เทแม่งสองอันแล้วกูชอบกินเปรี้ยวๆเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดใส่ไปเลยเค็มเค็มพอดีเป๊ะเลยอ่าเป็นก๋วยจั๊บที่อร่อยที่สุดในโลกเจ้านี้นะฮะบอกให้เลยไอ้ที่ขายตามเยาวราชไม่ได้เสพไอ้ก๋วยจั๊บที่ขาย ขายอาทิตย์ละสองวันเดี๋ยวนี้ไม่ขายมั้งนี้ก็ขายออนไลน์มั่งไอ้บ้านนั้นก็อร่อย ไอ้บ้านนั้นก๋วยจั๊บน้ำใสอันนี้เป็นก๋วยจั๊บกึ่งน้ำข้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายเมื่อก่อนเขาขายอยู่ตรงเยื้องๆวัดเล่งเน่ยโคตรอร่อยเลยโดยเฉพาะก๋วยจั๊บที่เป็นไอ้เนี่ยค่ะ ก๋วยจั๊บที่เป็นเจ ใครทำก็ไม่ได้เศษไอ้นี่หรอกก๋วยจั๊บเจทำกันนี่หาพริกไทยไม่ใส่ก๋วยจั๊บนี่ต้องพริกไทยเยอะๆ ก๋วยจั๊บพริกไทยน้อยๆไม่อร่อยหรอกก๋วยจั๊บพริกไทยเยอะนะโคตรอร่อยเลยบ้านนั้นเขาพริกไทยเยอะแล้วพริกไทยเขาตำเองซื้อแก่ๆมาเรารู้เลยแล้วเจ๊เล้งถึงได้รู้จักใช้อะไรถึงอร่อยกินอะไรถึงอร่อยทำไมจะใส่เพราะเรากินของพวกเนี้ยโบราณร้านไหนนะฮะเจ๊เล้งเดินผ่านคนเยอะกูเข้าไปกินแล้วไม่สนใจกิน รอชั่วโมงกูก็จะรอกูอยากรู้อร่อยไหมเออกินไม่งั้นเราจะรู้ได้ไงอ่ะ ขับรถเนี่ยรถแมงโอ้โหคนเยอะจังเลยบ้านนี้ขายอะไรวะมึงจอดได้ไหมกูจะลงไปกินเมื่อก่อนมีคนหนึ่งลูกน้อง โอ้โหแม่ ถ้าเป็นผมอ่ะคนเยอะเงี้ยผมไม่กินก็เป็นมึงมึงไม่ควรกินแต่เป็นกูกูควรกิน <laughs> เจ๊ลงไปกินนะมึงก็ขับรถไปหาที่จอดไปไม่ให้แมงแดกเลยจริงๆไม่ให้กินกูกินเองคนเดียวพูดมาก นะคะ แผลค่อยยังชั่วแล้วค่ะขอบคุณนะคะดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้วค่ะแต่ก็ยังอักเสบอยู่นะคะปากหายละปากสะเก็ดลอกออกไปแล้วไอ้ที่กระแทกช้ำนะคะแตกหน่อยนึงหลุดไปแล้วแล้วก็ ปากเหลือนิดเดียวเลยเป็นคนเหมือนไปทำปากมาปากสวยเชียว ผู้หญิงทุกคนนะคะจำไว้นะคะ แต่งงานแล้วจะต้องมีอาชีพตัวเองนะคะถ้าเราไม่มีอาชีพตัวเราเองเนี่ยณวันหนึ่งมีปัญหาครอบครัวมันหมุนไม่ออก เราทำงานผัวบอกให้ลาออกก็อย่าไปลานะคะ มึงดีๆมึงก็เลี้ยงกูเวลามึงไม่ดีมึงไม่เลี้ยงกูกูทำยังไงอ่ะ อย่าลาออก แต่เราต้องหาทางจัดบริหารครอบครัวให้ได้ นะคะต้องจัดการบริหารครอบครัวให้ได้แต่อย่าลาออก นอกจากมั่นใจแต่ถ้าเรารวยก็ลาออกไม่เป็นไรเรามีรายได้ทางอื่นลาออกได้แต่ถ้าเราไม่มีที่ไปที่มาเลย อย่าลาออกเด็กจะได้เห็นหลายคนนะคะ ผัวบอกให้ลาออกเชื่อผัวรักผัวตอนดีกันก็โอเคพอมันไม่ดีอู้มันทั้งไล่ มันเอาเสื้อผ้าเมียมากองหน้าบ้านทิ้งแล้วปิดประตูไม่ให้เข้าบ้านน่ะ เมียต้องอยู่นอกถนนทั้งคืนจะได้เห็นกับตาอ้าวแล้วทำไงอ่ะ แล้วเรื่องผัวเมียเขาเราก็ยุ่งไม่ได้ได้แต่ดูเป็นอย่างนี้จริงๆว่านั้นอย่านะคะ ยามอะไรนะยามรักน้ำต้มผักขมก็ยังหวาน <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงนะเจเล้งแนะนำให้เลย เพราะนั้นอย่าเที่ยว อย่าเที่ยวเออ ตัดใจเร็วๆตอนนี้เศรษฐกิจข้างนอกไม่ดีมากๆแต่ร้านเจเล้งไม่สะเทือน เพราะทุกคนก็อ่านข่าวเยอะไปเจเล้งว่านะคะทุกคนกลัวว่าจะมีสงครามโลกเกิดขึ้น มันคนละส่วนกับบ้านเรานะคะ บ้านเราข้างในอย่าอย่าอะไรนะอย่าชักศึกเข้าบ้านแค่นั้นน่ะมันก็ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นจริงๆนะคะ กลัวจะมีสงครามโลกกันทุกคนก็เริ่มเก็บ ก็วันก่อนอีกุงนะฉันว่าเดี๋ยวกูจะทำอาชีพนี้ใหม่แล้วนะจะเอาเงินออกมาสักสองร้อยล้านมาลงทุน กูว่าแม่ เงินสดแม่อย่าใช้เยอะมากแม่ต้องเก็บไว้เยอะๆเก็บไว้ทำอะไรเยอะๆกูก็มีอยู่เยอะแล้วนะ มันก็บอกว่าเศรษฐกิจข้างนอกเริ่มไม่ดีเยอะมากเลยแม่รู้ไหมข้างนอกเงียบบอกกูโลก ทุกคนกลัวจะมีสงครามโลก ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก อย่าไปยืมเหมือนคนซื้อทองเก็บ คนเนี่ยปลาซิวเนี่ยซวย เขาเล่นทองกัน พอทองขึ้นเขาไปขายร้านทองมีแต่ขายไม่มีคนซื้อ นะคะร้านทองตอนหลังขายทองไม่ได้เหมือนร้านเพชรน่ะต้องปิดร้านเพราะอะไรล่ะขายไม่ได้เปิดร้านมีแต่คนเอาเพชรมาขายคืนเอาตังค์ที่ไหนซื้อล่ะไอ้เก่ากูก็ไปลงทุนหมดใหม่กูจะเอาตังค์ตรงไหนคืนมึงทุกคนเอาเพชรมาคืน พอเพชรมาคืนไม่มีตังค์ทำยังไงล่ะปิดร้านแม่งหมดเพชรเดี๋ยวนี้ร้านเพชรบางคนสามปียังไม่ได้ขายมีแต่คนมาขายคืนแล้วเมื่อก่อนรับเขาว่าคืนหักสิบเปอร์เซ็นต์มีใบนั้นมาเขียนด้วยมือวาดด้วยตีนคืนไม่ได้พอเอาไปคืนเขาบอกงั้นไว้ที่เขาก่อนเดี๋ยวเขาขายได้เขาค่อยคืนให้เอาของเราอยู่ดีไปไว้ที่เขาอีห่าเดี๋ยวเขาโกงไปทำไงอ่ะอย่างโง่นะฮะ ทุกคนเขาก็แบบนั้นหมดเพราะนั้นเวลาซื้อของต้องมีสตินะคะมีสติอย่าไปเที่ยวอู้ไปนั่งร้านเพชรทั้งวันโก้มากเลยไม่โก้หรอกค่ะทองเหมือนกันอุ้ยทองขึ้นราคาซื้อตุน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  มันขายได้ไหมล่ะอีกหน่อยก็ขายไม่ได้ตอนนี้ร้านทองแม่งก็แทบจะปิดร้านมีแต่คนเอาทองไปขายไม่มีคนซื้อทองขายทองไม่ได้ ก็มีพวกเล่นเล่นก็กลุ่มหนึ่ง เขาเล่นกันนะคะเพราะนั้นปลาซิว อย่าเป็นปลาสร้อยเหมือนเล่นหุ้นอุ้ยเล่นหุ้นมีไอ้เด็กรุ่นใหม่มันเล่นหุ้นทำไมเนี่ย น้ำใหม่กำลังจะตายอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ที่เพิ่งจบจบกันเนี่ยนะคะพอมาทำงานได้สักพักก็จะชวนกัน เล่นหุ้นมีอะไรกูเล่นหมดเอาเงินจากไหน รูดเงินสดบัตรเครดิตมาเล่นหุ้นอ่า ไอ้คนทำบัตรเครดิตมันก็ไอ้พวกนี้นะสถาบันการเงินเจ๊งเพราะ ช่วงที่อยากได้ ผู้ใหญ่ แม่งไม่เคยเดินดูตลาดว่าตลาดร่างคืออะไร มันก็จ้างบริษัท มา รับทำบัตรเครดิตให้โดยการหาคนทำบัตรเครดิตร้านเจ๊เล้งมีเยอะเลยเข้ามาเจ๊เล้งแอบดูเงียบๆก็มาสอนเด็กเงินเดือนเท่าไหร่หมื่นห้าก็ทำบัตรเครดิตได้ พี่ก็ใช้ไปเลย ใช้เสร็จอีกสามเดือนเงินไม่มีจ่ายมัน เปลี่ยนบริษัทไปทำใหม่ก็เอาบัตรเครดิตอีกธนาคารหนึ่งมาให้ คนหนึ่งมีบัตรเครดิตธนาคารเมืองไทยมีกี่ธนาคาร มันมีบัตรเครดิตครบหมดเลย แล้วเจ๊ก็ไม่เข้าใจสถาบันการเงินทำไมไม่ตรวจสอบ หมื่นห้าควรจะมีแค่ใบเดียว หมื่นห้าทุกธนาคารมันก็บ้า ให้คนละใบที่ละใบ มีอยู่สิบธนาคาร มีบัตรเครดิตสิบใบกูครบหมด แล้วก็เอาละเขาให้งบรูดแค่ห้าหมื่น กูก็ถอนเงินสดรูดห้าหมื่นเต็ม steam เต็ม steam เงินเดือนออกมายังไม่ถึงห้าหมื่นพอไม่มีก็ผ่อนชำระดอกเบี้ยร้อยเท่าไหร่ล่ะสิบหกมั้งได้ยินว่าสิบหกเปอร์เซ็นต์ไงเจ๊เล้งก็ไม่รู้หรอก พอไม่หนักๆเขาไม่มีไอ้คนที่มาชวนทำก็ทำใบใหม่ให้ไปรูดใบใหม่มาใช้ใบเก่า ใช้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 จนสุดท้ายใช้แม่งครบทุกใบเป็นหนี้คนละเจ็ดแสนห้าแสน พนักงานเมื่อก่อนหมายศาลมาเต็มเลย เยอะหมด แล้วเดี๋ยวนี้กฎหมายใหม่ ถึงเวลานายจ้าง ไม่หักตามที่ศาลสั่งมาให้เขาจะหักนายจ้างต่อ นายจ้างต้องเป็นคนจ่ายเพราะนายจ้างต้องให้หัก เอาละกลโกงที่จะช่วยลูกน้องก็มีเจเล้งก็ช่วยเอาเจเล้งก็อาเสือกให้ยืมนี่ เงินเดือนมึงไม่ถึงสองหมื่นคนละหมื่นแปดหมื่นเก้ากูหักมึงไม่ได้หรอกก็กฎหมายไม่ถึงสองหมื่นหักไม่ได้ ถึงไม่ถึงสองหมื่นเนี่ยหักไม่ได้ถึงสองหมื่นยังหักได้แค่เดือนละสองพันแล้วมันเป็นตั้งสิบห้าธนาคารมึงจะเอาที่ไหนหักให้ใครก่อนล่ะ บอกมาสิใครจะเอาก่อน ให้กูหักกูหักให้ได้ถ้าถึง สองพันเอาละกลโกงยังบอกอาเสือกให้มึงยืมดีนัก อาทำหนังสือลาออกละกันอีเหี้ยไม่ต้องแดกเงินเดือนมึงมารับจ้างกูรายวันละกันกูจ่ายเป็นวันๆก็ไม่ต้องเข้าระบบ มึงก็ไม่ต้องใช้เขาแต่เป็นบุคคลล้มละลายไป นี่ไงยังไม่ทันโตก็ตายก่อนเด็กรุ่นใหม่ก็เป็นบุคคลล้มละลาย หนี้สินล้นแล้วก็จะมีหมายศาลมีหนังสือมาทุกวัน ช่างแม่มันฟ้องมึงไม่ได้หรอกจะได้ก็สอนเลยอยากนั่นไม่ถึงสองหมื่นมึงไม่ต้องจ่ายเขา เพราะนั้นเงินเดือนมึงอย่าพยายามทำทำมีนู่นมีนี่อย่าเข้าไป จ่ายเงินสดให้มันซะก็ช่วยมันไงก็เสือกให้มันกู้นี่กูก็ช่วยลูกน้องกูสิ จริงๆเจ๊ก็ช่วย เอาละเจ้านายบางคนไม่อยากช่วยก็ช่างแม่เงินของมันมาถึงเงินเดือนเท่าไหร่ตัดฝับรุ่นใหม่ตัดหมดเลยนะ ไม่ได้ทยอยตัดละ เอาหมดเลย เหลือศูนย์อ่ะ นี่กฎหมายใหม่เอาละกฎหมายใหม่ก็เด็ดกว่านั้นอีกแบงก์ก็ฉลาด มึงซื้อบ้านอีพวกนี้ชวนให้ซื้อบ้านกูซื้อใหญ่เลยตรงนั้นซื้อตรงนี้ซื้อกูซื้อ เงินเดือนแค่สองหมื่นซื้อบ้านได้ต้องสองหลังสามหลังซื้อได้ไงสถาบันการเงินเขาก็ไม่ตรวจ มันก็คิดว่าเอ้ยซื้อเสร็จให้เขาเช่าไงเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้มังหมู่บ้านซื้อเสร็จมีเงินทอนอ่า กูยอมล้มละลาย กูเอาเงินทอนมาใช้ก่อนหลังละสองสามแสนที่บอกว่าให้อยู่ครบปีแล้วค่อยผ่อนก็คือมีเงินทอนคือซื้อบ้านหลังละจริงๆล้านห้าขายเป็นสองล้าน เอ่อไปกู้แบงก์มาเป็นสองล้านแต่กูขายมึงล้านห้ามึงจ่ายกูล้านห้าอีกห้าแสนมึงเอาไปอ้าวซื้อบ้านแล้วได้เงินอีกอ่ะ เออ กูไม่ต้องดาวไม่ต้องผ่อนกูซื้อบ้านกูยังได้เงินมาเก็บอีกห้าแสนแล้วห้าแสนนั้นมาผ่อนเขาปีหนึ่ง ปรากฏกูไม่ได้ผ่อนนี่ห้าแสนกูก็กินเที่ยวเลยตอนนี้ใช้ยับเลยมีตรงไหนใช้กูไปตรงไหนเขามีอะไรกินกูไปไปเมืองนอกไปนู่นไปนี่ไปกันเละเลยล่ำซ้ำกัน พออีก ปีหนึ่ง ปีครึ่งแล้วกัน ไม่มีตังค์ส่งเขาแล้วนี่ ก็โดนยึด ยึดยังไงอ่ะ น่าจะมีปลายส่งไปส่งไปแต่สุดท้ายไม่มี ส่งไปก้อนหนึ่งแล้วไง เดี๋ยวนี้แบงค์สามเดือนเขายึดนะคะเขาไม่ยึดเองเขาขายทอด ขายต่อให้บริษัทที่มาบริหารสินทรัพย์ ก็มีเด็กรุ่นใหม่ไปเปิดบริษัทบริหารสินทรัพย์ติดต่อกับธนาคารสำหรับคุณที่ไม่ส่งเขากี่เดือนปั๊บเขาขายให้ทางนี้เลยไอ้หาบางคนส่งไปครึ่งหนึ่งแล้วอยู่ๆมาบอกว่าเอ้ยแบงค์ไม่เกี่ยวแล้วเขาขายตังค์ไปละเพราะว่าคุณไม่ส่งเออเขามีกำหนดไว้นี่สามเดือนไม่ส่งเขามีนั่นได้นี่ได้ เขาให้บริษัทบริหารสินทรัพย์ซื้อไปเลย ซื้อไปในราคาไม่แพงมากแต่เขายังได้เงินมาก้อนหนึ่งดีกว่ามานั่งรบกับคุณเขาก็ไม่ขาดทุนเขาบวกลบแล้วเขาไม่ขาดทุนเขาขายไปเลย ทีนี้พอไปถึงบริษัทสินทรัพย์มันไม่ใช่เป็นหนี้เท่านั้นแล้วสิ จากล้านหนึ่งกลายเป็นล้านเจ็ดล้านแปดละอยู่ที่เขาจะตีของเราเท่าไหร่ ไม่งั้นเขาก็ยึด ยึดเสร็จเขาไปรีโนเวทใหม่เขาไปขายถูกๆเดี๋ยวนี้จะมีบริษัทเข้ามาโฆษณาเนี่ยเวลาทำแล้วจะมีโฆษณารับ เอ่อรับตัวแทน อะไรนะขายบ้านอะไรเนี่ยวันเมื่อวานจะเออว่ามันรับอย่างนี้เลยเว้ยก็จะมีคนขายบ้านที่รีโนเวทแล้วมาขายพวกเรากันก็เยอะนั่นก็เป็นธุรกิจใหม่ที่คนเขาทำกันเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยน่ากลัวมากเลยตอนนี้เท่าที่เจ๊เล้งรู้เอาบัตรเครดิตมารูดเงินสดแล้วไปเล่นหุ้นกัน ไอ้เล่นใหม่ๆได้ก็โอ้ยเนี่ยวันนี้ฉันได้เท่านี้เท่านั้นเท่านั้นลำสำก็ไปกินไปเที่ยว พอติดดอย ไม่มีเงินใช้หนี้แล้วสิ นู่นทบนี้นี้ทบนู่นเจ๊เล้งให้เวลาสามปีเองพวกเนี้ยก็ติดดอยหมดละ พอจากนั้นก็เริ่ม ไม่มีสมองจะทำงานเริ่มคิดเริ่มป่วยเริ่มลาหยุดสุดท้ายเจ้านายก็ไล่ออก ก็เป็นแบบนี้นะแล้วก็หมดอนาคตก็ต้องกลับไปบ้าน ไปเป็นแม่บ้านบ้าง ไปรับจ้างรายวันบ้างเพราะคุณไปรับจ้างที่มีเงินเดือนเขาก็ยึดคุณหมด มันก็เลยหมดอนาคตเด็กคนไทยหมดอนาคตแบบนี้เยอะมากเลยนะคะเยอะมากแล้วไอ้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเวลาทำบัตรเครดิตต้องคิดให้ดี มันมีคนมาล่อเงินเดือนสักหมื่นเจ็ดหมื่นแปดเดี๋ยวมีคนมาเลให้เต็มเลยไอ้ธนาคารก็ไม่ใช่ของกูนี่กูจ้างเขากูได้ผลงานเนี่ยขณะนี้กูทำบัตรเครดิตกูได้ยอดบัตรเครดิตเยอะมากนี่ คะแนนสูงเลย ถ้าไม่ได้เนี่ยแสดงมึงทำงานไม่ผ่านเป้า แบงก์ก็จะเอาแต่งั้นไม่ได้สำรวจดีๆหัวหน้างานไม่ดีนะคะ เดี๋ยวนี้ธนาคารก็แย่จะเจ๊งกัน พนักงานมีนิดเดียวเองต่อไปคนจบบัญชีก็จะหางานยากละ ธนาคารสำนักงานใหญ่ๆเนื้อที่ตั้งครึ่งไร่อย่างเงี้ย มีพนักงานทำไม่ถึงสิบคนหน้าเคาน์เตอร์มีอยู่สี่ห้าคนเอง จริงๆ เดี๋ยวนี้แบบนี้นะเพราะเขาก็ใช้ในโทรศัพท์ใช้ไม่ต้องไปแบงก์นอกจากธุรกิจใหญ่เขาถึงไปกันจำเป็นบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้จะเปิดบัญชีธนาคารก็ไม่ได้เปิดง่ายๆ ใช่ไหมต้องบางทีต้องสมัครในอินเทอร์เน็ตก่อนบ้างเด็กๆเจ๊เล้งก็ไม่รู้เรื่องแต่เจ๊เล้งเจ๊เล้งสั่งแบงค์เดียวไปเปิดบัญชีเขาก็เตรียมให้ก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะนั้นอะไรมันก็ยากขึ้นเพราะเราไปทำให้มันยาก นั้นเด็กรุ่นใหม่พ่อแม่เนี่ยเวลาลูกเอาตังค์มาให้เยอะผิดปกติต้องเช็คก่อนว่าเอามาจากไหนไม่ใช่พอลูกมีตังค์มาให้โอ้กูดีใจลูกกูเก่ง